ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมารีวิวเครื่องบดรุ่นใหม่ของ Romola ค่ะ เขาจะเลือกเฉพาะวัสดุที่มีมาตรฐานนะคะ เท่านั้นเลยค่ะ ค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมารีวิวเครื่องบดรุ่นใหม่ของ Romola ค่ะ Romola ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาจะผลิตแต่เครื่องชง เครื่องบด เครื่องปั่นที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การชงกาแฟนะคะ ซึ่งซึ่งพี่เน่บอกได้เลยค่ะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่เขาจะเลือกเฉพาะวัสดุที่มีมาตรฐานนะคะ เท่านั้นเลยค่ะที่จะมาทำเป็นอุปกรณ์ของแบรนด์ Romola นะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้พี่เน่เนี่ยก็คือจะอยู่กับเครื่องบดกาแฟนะคะ ถ้าเห็นทรงเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเหมาะสำหรับร้านขนาดใหญ่แน่นอนค่ะ เครื่องบดรุ่นนี้นะคะ เราให้ชื่อเขาว่า Romola TI เจ็ดสี่ ค่ะคำว่า ที ไอ มาจากอะไร T ก็คือไทเทเนียมนะคะ นั่นก็คือเป็นเฟืองไทเทเนียมนั่นเองค่ะ I ก็คืออิตาลีนะคะ นั่นก็คือเครื่องรุ่นนี้ค่ะ ใช้เฟืองไทเทเนียมของอิตาลีขนาด เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทำงานหนักได้แน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เน่จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า Romola TI เจ็ดสี่ รุ่นนี้เนี่ยค่ะ เขามีการใช้งานหรือว่ามีข้อดีข้อเสียตรงไหนบ้างนะคะ มาดูกันสำหรับเครื่องบด Romola TI เจ็ดสี่ รุ่นนี้นะคะกำลังไฟของเขาเนี่ยค่ะก็คือจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าใช้เป็นไฟบ้านขนาดปกติเนี่ยคือได้เลยค่ะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะก็คือข้างหน้าเขาเนี่ยค่ะจะกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความลึกนะคะ ความลึกรวมถาดด้วยเนี่ยนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ความสูงของเขานะคะ หกสิบสามจุดห้า เซนติเมตร ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องขนาดใหญ่เครื่องหนึ่งเลยนะคะ แล้วด้วยสเปคของเขาเนี่ยค่ะ ไทเทเนียม เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ พี่เน่บอกเลยค่ะว่าอันเนี้ยร้านที่แบบจะเป็น Specialty Coffee ร้านที่แบบว่าชงทำงานหนักๆเนี่ยคือสบายๆได้เลยนะคะสำหรับเฟืองไทเทเนียมนะคะ ข้อดีของไทเทเนียมเลยเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เรามีการบดต่อเนื่องเนี่ยค่ะเขาไม่เกิดการสะสมความร้อนนะคะ จะไม่เหมือนแบบเฟืองเหล็กอะไรพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาที่เราบดต่อเนื่องอะค่ะ เขาสามารถที่จะแบบบดต่อเนื่องไปได้สวยๆเลยนะคะ ไม่มีการสะสมความร้อนทำให้กาแฟของเราไม่เสียรสชาติเนาะ แล้วพอเป็นเฟืองขนาด เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรเนี่ยค่ะ เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ นั่นหมายความว่ายิ่งเฟืองขนาดใหญ่เวลาในการบดก็ยิ่งน้อย นั่นหมายความว่าเราก็จะใช้ไฟน้อยนะคะ แล้วเราก็จะประหยัดเวลาค่ะเนาะ อันนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นคุณสมบัติข้อดีค่ะสำหรับเฟืองไทเทเนียม เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของเขาแบบนี้สวยไหมสวยเนาะนะคะ ตัวเรือนของเขานะคะเป็นเนื้อสแตนเลสผสมอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าพ่นสีเป็นสีทรายค่ะนะคะ เป็นดำด้านทรายๆแบบนี้ค่ะ สวยงามเนาะ เราจะมีกันอยู่สองสีด้วยกันนะคะ ก็มีสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีสีขาวนะคะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ พี่เน่จะบอกว่า Romola เนี่ยค่ะ คือเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์ร้านใหญ่เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าโถบดของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับโถบดเขาเนี่ยค่ะก็คือจะสามารถจุเมล็ดกาแฟนะคะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กรัม หรือว่า หนึ่งกิโลสองขีดนั่นเองนะคะเออเอาเป็นขีดกันด้วยนะเรานะคะแล้วโถบดของเขานะคะก็คือเป็นโถสีชาค่ะ นั่นก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาคุณภาพของกาแฟนะคะ โถบดเนี่ยเขาจะมีตัว copper ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวหมวกเนี่ยค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายอะไรคะ เพราะว่าเวลาที่บางทีอะค่ะ บางคนเผลอนะคะ เอานิ้วลงไปเผื่อไปเขี่ยเมล็ดกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เผลอที่จะแบบว่าลงไปโดนตัวใบมีดเขานะคะ ก็อันนี้เกิดอันตรายได้ เขาก็เลยมีตัว copper ตัวนี้นะคะ คือเรียกว่ามามาป้องกันที่เราจะแหย่นิ้วลงไปนะคะ พี่เน่มองว่า Romola คือเขาใส่ใจในรายละเอียดในทุกๆเรื่องเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเรียกว่าป้องกันตัวนิ้วเราเกิดอันตรายเนาะ เพราะว่าไทเทเนียมคือเขาแข็งแรงเขาคมมากนะคะอ่าเพราะถ้าหากว่าลงไปโดนนี่มีสิทธิ์นะคะ บาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีนี่นะคะก็คือที่เปิดปิดนะคะ เรียกว่าป้องกันเมล็ดกาแฟไหลลงเนาะ จะเปิดหรือจะปิดนะคะ ก็ได้หมดเลยเนาะทีนี้เนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าที่ตรงคอโถเขาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นร่องๆแบบนี้ อันนี้คือตัวล็อกโถนะคะ เพราะว่าที่เครื่องเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะมีเห็นไหมคะ เขาก็จะมีฟันตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวล็อกโถเมล็ดกาแฟนะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะใส่ให้ดูเนาะ อ่ะ มาดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็คือบิดเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือโถจะ fix แน่นเลยเห็นไหมคะ ป้องกันในเรื่องของแบบใครเผื่อใครมายกหรือว่าโถตกหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้อย่างน้อยพี่เน่ก็มองว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขามองในเรื่องของความ safety เนาะ ก็ใส่เมล็ดกาแฟลงไปในนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะคะ เยอะมากอะนะคะ ก็เรียกว่าเหมาะสำหรับแบบร้านที่ขายดีๆเลยแบบนั้นเนาะ ทีนี้ค่ะ เฟืองไทเทเนียมเป็น flat burr นะคะ เรียกว่าเป็นเฟืองแบบแบนค่ะ แล้วเขาก็จะมีตัวปรับเฟืองนะคะ ก็คือเรียกว่าจะเป็นตัวปรับเฟืองที่เป็นแบบหมุนตรงนี้นะคะ เป็น stepless อยู่ตรงข้างๆนี้นะคะ ก็คือพี่เน่มองว่าเวลาที่เราหมุนตรงข้างๆเนี่ยค่ะ เป็นข้อดีของเขาคือว่าเครื่องบดที่มีตัวหมุนข้างๆเนี่ยค่ะ คือเขาจะช่วยในเรื่องของการล็อกเฟืองให้อยู่ในตำแหน่งนั้นนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าอยู่ตรงคอเนี่ยค่ะ บางทีพอเวลาที่เราบดไปเรื่อยๆ มันมีโอกาสที่เฟืองมันจะขยับขยับขยับได้ถูกไหม แต่ว่าเนี้ยค่ะมันจะช่วยป้องกันเรื่องของที่แบบเฟืองขยับเนาะ เรียกว่าตั้งค่าแล้วก็คือเรียกว่าล็อกไว้เลยแบบนั้นนะคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะปรับหยาบละเอียดนะคะได้ถึง เก้า ระดับเนาะ เก้า เลขนะคะ ซึ่งใน เก้า เลขเนี้ยค่ะเขาก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ เรียกว่ามีขีดขีดให้เรา แล้วก็เขาจะมีความแบบเป็น step ให้เราด้วยเห็นไหมคะ ได้ยินเสียงกิ๊ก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 ไหมคะ อ่า นี่นะคะ ก็คือมี step ให้เราอะค่ะทำให้เราสามารถนับคลิกได้นะคะ เนี่ยว่าเราเนี่ยคือจากสี่ไปเนี่ยสี่ไปกี่คลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะบางทีถ้าเราเป็นแบบไหลลื่นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมันก็จะเรียกว่ามันไม่ fix ไม่ไม่ไม่ล็อกเฟืองถูกป่ะ แต่พอมันเป็นแบบคลิกคลิกแบบเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเรียกว่ามันจะมีการล็อกเฟืองที่มันจะเป็นร่องๆอะค่ะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแบบแบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะมี step ของมันแบบนั้นเนาะ อ่านะคะ อันเนี้ยก็คือถือว่าด้วยด้วยเครื่องบดที่มีระบบแบบนี้ส่วนมากเลยเขาจะมีในเครื่องบดแบบรุ่น high-end นะคะ ก็คือเรียกว่ารุ่นแพงๆไปเลยแบบนั้นเนาะ อ่ะโอเคค่ะ เรามาดูค่ะว่าแล้วหน้าจอของ Romola มีอะไรเป็นพิเศษอีกนะคะสำหรับตัวล็อกด้ามชงเนี่ยค่ะ เราสามารถปรับระดับได้นะคะ สูงต่ำเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีตัวหมุนตรงนี้นะคะ ให้เราค่ะ ปรับง่ายนะคะ เนี่ยก็คือแค่ให้มันหลวมๆหน่อยค่ะ แล้วเราก็ปรับเลยนะคะ เราจะให้แบบว่าอยู่ระดับไหนเนาะ เพราะว่าด้ามชงของแต่ละคนบางทีก็ความกว้างความหนาอะไรพวกนี้คือไม่เท่ากันนะคะ ก็สามารถปรับให้ล็อกกับตัวด้ามชงของเราได้นะคะแล้วเขาก็จะมีตัวนี้นะคะ เรียกว่าเป็นท่อส่งผงกาแฟนะคะ ก็พี่เน่เรียกว่าท่อผงกาแฟเนาะ ก็คือตัวนี้มันจะช่วยให้เวลาที่เราบดอะค่ะ กาแฟลงมาลู่ลงมาเลย เป็นทางแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะไม่ฟุ้งกระจายนะคะ ก็คือช่วย control ผงกาแฟที่ลงมาค่ะ ให้ลงใส่ด้ามชงของเรา ให้ลงใส่แบบเอ่อตัว dosing cup ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือลงตรงมาเลย แล้วก็สำหรับตัวท่อส่งผงกาแฟนะคะ คือเราสามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ ก็ทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าหน้าจอของเขาเนี่ย โชว์การทำงานแบบไหนบ้างเนาะ เวลาที่เราเปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ก็เราสามารถที่จะหมุนนะคะ คือหมุนไปข้างหน้าหรือหมุนมาข้างหลังได้หมดเลยนะคะ เอาที่เราแบบว่าสะดวกเลยเนาะ อ่านี่นะคะ พี่เน่หมุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะหมุนมาข้างหลังเหมือนกันนะคะ หมุนไปทางไหนก็ได้ค่ะ หน้าจอมาแล้วนะคะ เวลาที่เปิดเครื่องมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะมีวันที่นะคะ วันที่ปัจจุบันของเราค่ะ มาจากโรงงานเลยเนาะ แล้วก็จะมีเวลาด้วยนะคะ เวลาเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุณหภูมิของเฟืองบดนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เรารู้อะค่ะว่า เฮ้ย เฟืองบดของเราคืออุณหภูมิแบบสูงเกินไปหรือยังหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆอะด้วยเฟืองไทเทเนียมอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วนะคะ แต่นี่คือเขาก็โชว์ให้เราดูแหละเนาะว่าอันเนี้ยก็คืออุณหภูมิอยู่ตรงไหนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูค่ะก็เราจะเห็นนะคะตรงนี้จะเป็นตัวเลขวินาทีเนาะวินาทีพี่เน่ชอบมากเพราะว่ามันใหญ่มากนะคะอันนี้ก็คือมันใหญ่มากค่ะแล้วเขาก็จะมีนี่นะคะมีเป็นรูปหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วก็หมายถึงหนึ่งช็อตนั่นเองเนาะอันนี้รูปสองแก้วก็หมายถึงสองช็อตเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะคะว่าหนึ่งช็อตของเราจะกี่วินาทีสองช็อตของเราจะกี่วินาทีแล้วก็ปุ่มตรงกลางนี้เป็นรูปเอ่อ infinity เลขแปดเนี่ยนะคะก็ หมายถึงเป็น manual แบบนี้นะคะก็คือเรากดแล้วก็ให้หยุดด้วยตัวเองอย่างนั้นเนาะแล้วก็ข้างล่างนะคะข้างล่างที่เป็นรูปแบบ play แบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าตอนระหว่างทำงานเนี่ยคือคือเรากดคือปุ่มตัวเนี้ยก็จะโชว์เรานะคะว่าอ่าวิ่งไปกี่วินาทีอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ปุ่มนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะปุ่มนี้คืออะไรปุ่มข้างล่างตรงกลางนะคะก็คือเขาจะบอกจำนวนแก้วให้เราค่ะว่าวันนี้เราใช้ไปทั้งหมดกี่แก้วนะคะอ่าแบบหนึ่งช็อตกี่แก้วแบบ manual กี่แก้วแบบสองช็อตกี่แก้วรวมทั้งหมดกี่แก้วแบบนี้เนาะแล้วก็เราสามารถ reset ง่ายๆเลยนะคะว่าเราอยากจะล้างค่าตรงไหนเนี่ยค่ะคือเขาจะมีรูปไม้กวาดให้เราข้างหลังเนี่ยค่ะอย่างตอนนี้สมมุติว่าพี่เน่ตรง manual เนี่ยค่ะเมื่อกี้พี่เน่เพิ่งกดเนาะตรง manual เนี่ยค่ะอยู่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยพี่เน่อยากจะล้างก็เนี่ยเลยค่ะกดแบบแค่นี้เลยล้างเลยนะคะซึ่งพี่เน่มองว่าข้อดีของตรงที่เราสามารถที่จะแบบว่าดูไอ้ตัวเลขนี้ได้อะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าร้านเราเนี่ยวันเนี้ยมีการกดหนึ่งช็อตไปกี่แก้วสองช็อตกี่แก้ว manual กี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้คือเราจะสามารถเห็นค่าได้นะคะแล้วเราอยากจะมา reset ทุกวันทุกวันเพื่อที่ว่าจะได้ดูตัวเลขแต่ละวันอะไรเงี้ยก็ได้หรือเราอยากจะรวมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่าเนาะเสร็จแล้วค่ะเราก็กดกลับไปนะคะเรามาดูตรงปุ่มตรงนี้นะคะก็คือตรงการตั้งค่าค่ะตรงการตั้งค่านะคะพอเรากดเข้าไปนะคะที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะก็คือเขาให้เราเลือกภาษานะคะเราสามารถเลือกภาษาได้ค่ะว่าเราจะใช้เป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษนะคะอย่างตอนนี้พี่เน่ก็คือเลือกเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เนาะแล้วก็อันที่สองนะคะแถวที่สองคือ time set time set หมายความว่าอะไรก็คือสำหรับเวลาที่เราต้องการจะเซตเวลานะคะเราสามารถทำอะไรได้บ้างกับปุ่มนี้นะคะก็คือ หนึ่งเลยนะคะเราก็คือสามารถเข้ารหัสได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะอ่ะโอเคมันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้นะคะก็คือว่า จะบอกเราค่ะเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะว่า total max ของเราเนี่ยคือหมายถึงว่าทั้งหมดที่เราใช้อะค่ะกี่แก้วเราถึงจะ maintenance ซึ่งเขาเครื่องเขาจะเตือนเรานะคะอย่างอันเนี้ยคือพี่เนตตั้งอยู่ ห้าพัน แบบนี้ค่ะซึ่งเราสามารถเปลี่ยนค่าได้นะคะเราเปลี่ยนเป็น หมื่น นะคะอ่ะพี่เนตเปลี่ยนเป็น หมื่น นี่นะคะ หนึ่งหมื่น อ่ะนี่เห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าเราอยากจะให้เครื่องเนี่ยคือ เอ้ยถ้า หนึ่งหมื่น แก้วเตือนฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะได้แบบว่าเออทำความสะอาดเฟืองหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแล้วแต่แต่ละคนแต่ละร้านเลยนะคะ ว่าเราอยากจะตั้งแบบกี่แก้วอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะตั้งแบบ สองพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น แล้วแต่เราเลยแบบนั้นนะคะอ่ะทีนี้ก็คือเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นตรงแถวล่างนี้นะคะ ก็คือคำว่า Start Up นะคะ เราสามารถเลือกเป็น auto หรือ manual ได้นะคะคำว่า auto กับ manual คือหมายความว่ายังไงนะคะ กับโปรแกรมนี้ค่ะ คือ auto หมายความว่าเวลาที่เรากดด้ามชงลงมานะคะอ่ะอย่างสมมุติเดี๋ยวพี่เน่เอ่อทำให้ดูเลยละกันแบบนี้เนาะอ่ะสมมุติว่าตอนนี้เราตั้งเป็น auto นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปแล้วก็อธิบายไปนะคะ อย่างตอนนี้อย่างตอนนี้เราตั้งเป็น auto ใช่ไหมคะคำว่า auto หมายความว่าเวลาที่เราจิ้มเข้าไปแบบนี้ค่ะ เครื่องทำงานถูกไหมคะ แล้วก็เวลาที่เราดึงออกมาเนี่ยค่ะ เครื่องยังทำงานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมายความว่าคือสมมุติว่าเราจิ้มเดี๋ยวเราดูนะคะ สมมติว่าพี่เน่กดตรงตรงนี้นะคะเอ่อตรงหนึ่งช็อตเนาะมันจะขึ้น สามจุดสาม วินาทีแบบนี้นะคะ พี่เน่กดเข้าไปค่ะ ลองดูหน้าจอนะคะ ตึ้งแล้วพี่เน่ดึงด้ามออกมา อันนี้ค่ะหมายความว่าเครื่องเขาจะทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดนะคะ อันนี้เราเรียกว่า auto นะคะ เพราะฉะนั้นคือบางครั้งเนี่ยค่ะ คือบางทีเรากดด้ามชงเข้าไป เราไม่ได้อยากจะคาด้ามเอาไว้ถูกไหมเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องคาค่ะ เนี่ยเรากดแล้วเราก็ดึงถอยออกมา เพื่อที่ว่าด้ามชงมันจะได้รองรับผงกาแฟได้ อย่างเงี้ยเราเรียกว่า auto นะคะ แต่ถ้าพี่เน่จะกดเป็น manual นะคะ manual manual ก็คืออะไร manual ก็คือว่าเวลาที่เรากดเข้าไปค่ะ ถ้าเราดึงออกเครื่องเขาจะหยุดไปเลย อย่างนี้นะอ่ะลองดูนะคะ เมื่อกี้ auto คือกดเข้าไปดึงออกมาเขาก็ยัง run อยู่ใช่ไหมพอเป็น manual นะคะ เห็นไหม กดต้องค้างอ่ะ พอดึงออกคือหยุดเห็นไหมคะนะคะ แล้วก็หยุดมันก็คือกลับไปเลย ก็คือหยุดแล้วก็คือตัดไปเลยแบบนั้นเนาะนี่นะคะ อันนี้คือ manual อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คืออยู่ที่ความชอบของแต่ละคน บางคนก็คือชอบแบบว่าอยากจะกดค้างเอาไว้ เพราะว่าเผื่อบางทีอยากจะได้แบบมากน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พอเราเอาออกก็คือเครื่องเขาก็หยุดให้อย่างนี้เนาะ แต่ว่าพี่เน่ก็จะชอบตั้งกันเป็น auto นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเอาจริงๆ คือเราเซตค่าไว้แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ก็คือให้มันได้ผงกาแฟมาตามที่เราเซตแบบนั้นนะคะอ่ะโอเค เห็นไหมคะว่าเขาสามารถที่จะตั้งค่าได้แบบเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ค่ะปุ่มตรงนี้เนี่ยนอกจากที่ว่าจะสำหรับแบบเออโชว์เวลาที่เราทำงานนะคะ เราสามารถใช้เป็นปุ่มที่แบบว่าสั่งการทำงานนะคะ ได้สองทางนะคะ ก็คือได้จากปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มตัว play หรือว่าจากตัวที่เรากดตรงนี้นะคะ ตรงสวิตช์ตรงนี้เนาะอ่ะอย่างพี่เน่ทำให้ดูสมมุติว่าพี่เน่ไม่ได้จิ้ม คืออย่างสมมุติว่าพี่เน่วางด้ามชงมาแบบนี้นะคะ แล้วพี่เน่ก็มากดตรงปุ่มนี้ค่ะนะคะ ตึ้งเนี่ยเขาทำงานเห็นไหมคะอ่า เนี่ยค่ะ กดหยุดตรงนี้ได้เลย คือเราสามารถสั่งงานตรงนี้ได้นะคะ หรือเราจะมาทิ่มตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ คือเนี่ยค่ะ กดเข้าไปทีนึงก็คือหยุดแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือเรียกว่า เรียกว่าสามารถที่จะสั่งการได้สองตำแหน่งนะคะ มันสะดวกตรงไหน มันสะดวกตรงนี้ค่ะ ตรงที่ว่าบางทีเนี่ย คือเราเนี่ยวางอย่างนี้ใช่ไหมคะ วางตัว dosing cup แบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราไม่สะดวกที่จะเอานิ้วเข้าไปจิ้มถูกไหมคะ เราก็มาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วผงกาแฟก็ออกอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ได้เลยแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเลือกปริมาณผงกาแฟเนี่ย คือเราจะกดแค่ตรงหน้าจอ เราจะเอาหนึ่งหนึ่งช็อตสองช็อตอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราจะเอาตรงไหนแบบเนี้ยค่ะ ก็พอเรากดเลือกได้แล้ว หรือเราจะแบบ manual อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามากดให้เขาทำงานตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันสะดวก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ เรียกว่าการทำงานของ ที ไอ เจ็ดสี่ เห็นไหมคะว่ามันทำให้เราอ่ะคือสะดวกมากขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราต้องการที่จะตั้งค่าเวลาของของเอ่อช็อตแต่ละช็อตเนี่ยค่ะ การตั้งค่าของเขาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ จริงๆเลย สมมติว่าเมื่อกี้นะคะ ก็คืออย่างตอนเนี้ยอ่ะมันอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ใช่ไหมคะ ทีนี้พออยู่ที่ สามจุดศูนย์ พี่เน่อยากจะได้สัก สามจุดห้า วินาทีอย่างเงี้ยค่ะ พี่เน่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย กาแฟมันน้อยไป น้ำกาแฟมันไหลเร็วไป เราอยากจะเพิ่มปริมาณกาแฟ นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องเพิ่มเวลาถูกปะพอเราอยากจะเพิ่มเวลาเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องอะไรเลยนะ เนี่ย เราสามารถกดได้เลยตรงนี้นะคะ พี่เน่จะมากดตรงตัวเลขนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอกดปุ๊บ มันจะขึ้นตารางเนี่ยให้เราจิ้มได้เลยค่ะ ว่าเราจะเพิ่มเท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องกดแต๊กๆๆๆอย่างนั้นนะ อ่ะ มากดเลยนะคะ พี่เน่จะเอา สามจุดห้า ละกัน อ่ะ พี่เน่ก็กดเลยนะคะ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็โอเค อ่ะ มาสิ <laughs> นิ้วใหญ่ อ่ะ โอเคนะคะ เป็น สามจุดสี่ แล้วกัน อ่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้คือเท่ากับว่าเราตั้งค่าเป็น สามจุดสี่ แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหม สามจุดสี่ เหมือนเดิม เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มัน มันตั้งค่าง่ายมากๆ สองช็อตเนี่ยค่ะ ตอนนี้ ห้าจุดแปด นะคะ เราอยากจะตั้งเป็น หกจุดสาม สมมุตินะ คือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เนี่ยค่ะ เราก็คือใส่ตัวเลขได้เลย เห็นไหมคะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ได้ละ เนี่ย พอเราย้ายมาเห็นไหม เป็น สามจุดสี่ เป็น หกจุดสาม เห็นไหมคะว่าอันนี้คือมันง่ายมากๆเลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เราเห็นแล้วเนาะว่าเขาก็คือเรียกว่าช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็มีความรวดเร็วแน่นอนนะคะ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือตรงนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าเขาจะมีรูตรงนี้ อันนี้คือดีไซน์ของเครื่องนะคะ ซึ่งไม่ใช่ดีไซน์ที่แบบ เอ้ย มันดูเก๋ดูสวยงามอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเจ้าตรงนี้ค่ะที่เป็นรูๆตรงนี้นั่นก็คือเขาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้งานหนักจริงๆอะไทเทเนียมก็ไทเทเนียมเถอะ มันก็มีโอกาสนะคะ ถ้าเราจะบดแบบต่อเนื่องไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะอาจจะมีโอกาสเฟืองร้อนได้เนาะ ตัวนี้ค่ะเขาก็คือเรียกว่าช่วยระบายความร้อนให้เราระดับหนึ่งนะคะ มันก็คือทำให้เวลาเฟืองทำงานมันมีอากาศถ่ายเทนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเขาเป็นดีไซน์ที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเขาบดละเอียดเนี่ยเขาละเอียดขนาดไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาทดลองค่ะ อันนี้ก็คือเราหมุนมาแบบให้สุดเลยนะคะ ให้สุดเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คือเขาจะมีตัวขีดตรงนี้ที่บอกเราเวลาที่เราจะแบบเนี่ยปรับ step ไปแต่ละ step แบบนี้เห็นไหมคะ มันก็คือทำให้เราเห็นง่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาลองดูนะคะอ่ะอันนี้คือเราสุดเลยเนาะซึ่งขออนุญาตแบบว่าถอยมาสักสองนะคะ ไม่งั้นถ้าสุดนี้มันก็คือเรียกว่ามันเฟืองมันสีกันมากเกินไป เดี๋ยวเราจะมาลองบดกาแฟกันดูนะคะว่าเฟืองที่บดแบบเบอร์สองเนี่ยมันได้ผงกาแฟละเอียดขนาดไหนนะคะอ่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ใส่กาแฟก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่เน่ก็เปิดเลยนะคะอ่ะแล้วเราก็กดให้ทำงานตรงนี้เลยนะคะอ่ะเห็นไหมคะว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นเอ่อที่เราหมุนมาอยู่ที่เบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความละเอียดกันนะคะอ่ามาดูกันค่ะ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นแป้งเลยนะคะ อันนี้คือแป้งแบบแป้งเนื้อเนียนเลยนะคะเนี่ยนี่เบอร์สองนะคะ คือได้เป็นแป้งแบบเนื้อเนียนเลยนะคะเนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เน่จะลองปรับนะคะ ลองปรับปรับให้หยาบขึ้นค่ะ นี่นะคะ เรามาสักเบอร์ตรงกลางๆแล้วกันนะคะอ่ะเบอร์ห้าเบอร์ห้าครึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูห้าครึ่งกันนะคะว่าห้าครึ่งนี้ได้ผงกาแฟประมาณไหนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน กดเลยนะคะอืมเรียบร้อยค่ะมาอืมอันนี้คือห้าครึ่งเห็นไหมคะ มันจะมีความแบบเอ่อของเบอร์สองปนอยู่ไปไปปลายเนาะอ่ามาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาจะเริ่มเรียกว่าคือละเอียดแบบ espresso ได้แล้วนะคะเนี่ย อันนี้จริงๆพี่เน่ว่า espresso ได้นะคะเนี่ย ก็คือแบบมีความแบบเป็นเกล็ดๆและมีความเป็นแบบอ่าสาสามารถสัมผัสได้ มีความเป็นน้ำตาลทรายละเอียดละเอียดอย่างนี้นะคะ แต่เราจะเห็นเนี่ยเห็นไหมนี่นะคะ คือเขาบดกาแฟได้ละเอียดมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาที่เบอร์เก้าเบอร์เก้ามั่งละกันนะคะ ไปนะคะอ่ะสุด
แต่พอบดหยาบไปอ่าเวลาเท่าเดิมผงกาแฟก็ออกมาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเวลาที่บดหยาบอะค่ะ นั่นหมายความว่าคือด้วยเวลาที่เท่าเดิมอะค่ะ คือกาแฟคือเขาเรียกว่าความเร็วของเขาค่ะ เฟืองของเขาที่มันใหญ่นะคะ มันก็คือทำให้ผงกาแฟลงมาได้เร็วแบบนี้เนาะ คือเพราะว่าช่องมันใหญ่ขึ้น ผงกาแฟก็รืดลงมาอย่างนี้เลย ตอนเมื่อกี้ช่องเล็กมากนะคะ ตอนเราบดเบอร์สองนะคะ เราก็เลยได้ผงกาแฟแบบน้อยมากๆเนาะอ่ะทีนี้เอาจริงเดี๋ยวพอมันเป็นอันนี้เดี๋ยวพี่เนตขอเป็นแมนนวลแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นล้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราปรับเป็นเบอร์เก้าอยู่นะคะ ขออนุญาตเนาะ เรามาเป็นแบบแมนนวลนะคะ พี่เนตก็กดเลยนะคะ เอ๊ะแค่นี้พอเนาะ เปลือง
ประมาณ หนึ่งจุดห้า วิ
หนึ่งจุดห้า วิเองเหรออ่ะลองดูนะคะ
ใช่
นี่ ดูผงกาแฟของเรา เห็นไหมคะ คือต้องบอกว่าเครื่องนี้เขาเหมาะสำหรับแบบว่าเป็น speed bar นะคะ
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ เนี่ย คือต้องบอกว่าจริงๆ เครื่องนี้เหมาะสำหรับแบบ speed bar หรือไม่งั้นจริงๆ เต็มที่ก็คือแบบ drip หรือว่า moka pot อย่างเงี้ยเท่านั้นพอนะคะ ไม่สามารถไป French press ได้นะคะ เพราะว่าคือเขาบดได้ละเอียดมากๆ แต่เห็นไหมคะว่าความเร็วของเขาค่ะ คือแป๊บเดียวเราได้กาแฟออกมาคือเร็วมาก อันนี้ค่ะ คือสิ่งที่ทำไมเราต้องใช้เป็นเฟืองเจ็ดสี่ก็เพราะว่าสมมุติว่าเราต้องการกาแฟสิบกรัมนี่คือบอกได้เลยนะคะว่าประมาณแค่ไม่ถึงสองวินาทีเราเผลอๆเราได้แล้วนะสิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณแค่ สองถึงสาม วินาทีบางทีคือได้แล้วอย่างเงี้ยเนาะก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะอ่ะโอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเครื่องบด Romola TI74 นะคะ น่าใช้ไหมน่าใช้เนาะพี่เน่ยังชอบเลย แล้วสีขาวเขาคือสวยมากนะคะ เพราะว่าแบบขาวด้านนะคะอ่ะโอเคเนาะก็พี่เน่มารีวิวให้ดูประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะแบบว่ามาลองเล่นดูนะคะ ว่าแบบเฮ้ยมันบดเร็วจริงไหม มันละเอียดเนียนขนาดนี้จริงไหม หรือว่ามาลองกดเล่นดูได้นะคะ ว่าแบบเออการใช้งานมันง่ายขนาดนี้ค่ะ แล้วพอยิ่งเป็นเฟืองไทเทเนียมนะคะ แล้วก็เป็นขนาด เจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรด้วยราคาที่บอกได้เลยนะคะว่าอยู่แค่เลขสองเท่านั้นเองนะคะ ไปไม่ถึงเลขสามค่ะนะคะ อยู่แค่ไม่ถึง สามหมื่น บาทเนี่ยพี่เน่มองว่าอันเนี้ยค่ะคือตอบโจทย์ร้านกาแฟของเรามากๆนะคะ คุ้มค่าแข็งแรงแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ อยู่ที่ Oriental Coffee Shop นะคะ อยู่ตรงแถวเลียบมอเตอร์เวย์นะคะ search หาเอาก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นก็ add ไลน์มาถามได้เลยค่ะ at sign Oriental Coffee นะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ข้างล่างนะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้เนาะค่ะ อยากให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหน มาแชร์เมนูอะไรนะคะ ความรู้หรือว่ารีวิวเครื่องอะไรบอกมาได้นะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะหาเครื่องดีๆ มารีวิวให้นะคะ แล้วก็มาบอกต่อกันเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเออทำร้านกาแฟไม่ว่าจะเป็นชงอยู่กับบ้านหรือว่าจะเปิดร้านกาแฟค่ะ เราก็จะได้มีอุปกรณ์ดีๆนะคะ ที่มีความแข็งแรงทนทานเนาะ แล้วก็มีวัตถุดิบดีๆด้วยค่ะ ค่ะก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เครื่องบด Romola TI74 ค่ะ เป็นเครื่องบดที่เอาจริงๆ คือร้านกาแฟทุกร้านพี่เน่แนะนำเลยค่ะ คือดีมากนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ